การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ของนาย EAKASIT JONGJAIJIT รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคลองลาว วิทยฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2527 อายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 43/2 หมู่ 4 ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนยอแซฟวิทยา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสมุทรปราการ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน พ.ศ. 2555 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเขาหอม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พ.ศ. 2557 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเขาหอม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พ.ศ. 2560 ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดหนองแหวน อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี พ.ศ. 2562 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดหนองแหวน อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี พ.ศ. 2566 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองลาว อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านคลองลาว โรงเรียนบ้านคลองลาว ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 มีพื้นที่บริการทั้งหมด 4 หมู่บ้าน คือหมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 และหมู่ 10 ในตำบลวังใหม่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 27 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 20 คน และอัตราจ้างจำนวน 5 คน แบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารทั่วไป ข้อมูลจำนวนนักเรียน ณ วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 380 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ปฏิบัติงานสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชา จำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ ข้อ 1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และนโยบายของต้นสังกัด มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่าผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความเป็นไทย พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ข้อ 2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในการทบทวนหลักสูตร และจัดทำหลักสูตร ปีการศึกษา 2567 โดยแบ่งเป็นหลักสูตรปฐมวัย ใช้หลักสูตรมอนเตสซอรี่ และหลักสูตรประถมศึกษา จัดทำหลักสูตรรายวิชา โครงสร้างรายวิชา ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด แบ่งตัวชี้วัดเป็นระหว่างทางและปลายทาง ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรรายวิชา จันทบุรีศึกษา เพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ข้อ 3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชา แต่งตั้งคณะครูปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน ตรงตามสาขาวิชาเอกและตามความถนัด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนวิเคราะห์หลักสูตรในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และใช้กิจกรรมการสอนตามแนวคิด Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตรงตามหลักสูตร ข้อ 4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนครูให้พัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรม ผลิต พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูผลิต พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูสร้างบทเรียนสำเร็จรูป และจัดเก็บในแพลตฟอร์มของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถได้เข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาตามนโยบาย Anywhere Anytime ข้อ 5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ ดำเนินการนิเทศ และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน จัดทำปฏิทินการนิเทศภายในโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่นิเทศการจัดการเรียนรู้ตามปฏิทิน จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้อ 6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่งตั้งคณะทำงาน และจัดทำปฏิทินนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา จัดกิจกรรม PLC จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา และรายงานไปยังกรรมการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน จัดประชุมคณะทำงาน เพื่อวางแผนการทำงาน และบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน ตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดระเบียบ มีคุณธรรม มีความโปร่งใสในการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีความรับผิดชอบ และมีความคุ้มค่า ประหยัดทรัพยากร ร่วมกับผู้อำนวยการ และคณะทำงานแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ โครงการ กิจกรรม ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี พ.ศ. 2567 ร่วมปฏิบัติงานกับคณะทำงานทั้ง 4 กลุ่มงาน เพื่อวางแผนการทำงาน และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ ข้อ 2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จัดประชุม วางแผน และอำนวยการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน แต่งตั้ง มอบหมายงาน โครงการ กิจกรรม นิเทศติดตาม การดำเนินงาน และนำผลสรุปการดำเนินงาน มาปรับปรุงการดำเนินงาน โครงการ และกิจกรรมต่อไป โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมลูกเสือ ฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ข้อ 3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน แต่งตั้งคณะทำงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อจัดเป็นทุนการศึกษา มอบให้กับนักเรียนที่เรียนดี และนักเรียนที่ขาดแคลน มอบเงินตามโครงการจัดสรรเงินอุดหนุน ปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกัน จัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนให้ดีขึ้น และแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อ 1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ร่วมมือกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จัดประชุมกับคณะครู และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กำหนดนโยบาย จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 มีการนำนวัตกรรม Flower Model มาใช้ในการบริหารงาน F Function หมายถึง รู้หน้าที่ตนเองตามบทบาทที่ได้รับมอบหมาย L Leadership หมายถึง มีภาวะผู้นำ นำการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงพัฒนา พาคิดพาทำ O Organization Behavior หมายถึง พฤติกรรมองค์กรที่มีคุณภาพ มีความสามัคคี W Work Process หมายถึง กระบวนการทำงาน มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยใช้วงจร PDCA E Effectiveness หมายถึง มีประสิทธิผล การทำงานบรรลุเป้าหมาย ตอบสนองจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ดี R Responsibility หมายถึง มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมวิชาชีพ และต่อผู้รับบริการ รับผิดชอบงานที่ตนเองได้รับมอบหมาย ข้อ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ จัดทำและเผยแพร่ข่าวสาร การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง ได้รับรู้ข่าวสารของโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูมีการสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้อ 1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน ประสานความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการต่างๆ ขอความเห็นชอบโครงการแผนงานต่างๆของโรงเรียนจากคณะกรรมการสถานศึกษา จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อรายงานผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2566 และพูดคุยแผนการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนในปีการศึกษา 2567 รวมถึงให้ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ข้อ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรต่างๆ ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกเพื่อขอความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อ 1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่ตลอดเวลาทั้งทางออนไลน์และที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลหลักสูตรสถานศึกษา อบรมหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลด้วยระบบ e-learning การฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือระดับผู้นำลูกเสือ การพัฒนาศักยภาพการคัดกรองสายตานักเรียนของเขตสุขภาพที่ 6 การอบรมพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการด้านการเงินในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้โครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้อ 2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าใช้ความรู้ความสามารถจากการอบรมหลักสูตรพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาในการทำงาน ใช้ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ติดต่อสื่อสารงานกับครูชาวต่างชาติ ดูแลกระบวนการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเก็บข้อมูล เอกสารทางวิชาการ และเอกสารธุรการชั้นเรียน พัฒนาระบบงานธุรการชั้นเรียน เอกสารหลักฐานทางวิชาการ ขยายผลเรื่องของหลักสูตร และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำเอกสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับคณะครูนำไปใช้ในการพัฒนางาน ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัยและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านคลองลาว เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีพื้นที่จำนวน 11 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน 5 หลัง อาคารประกอบ 3 หลัง จากการดำเนินการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และตระหนักถึงการดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เรื่องการดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โดยผู้จัดทำทำข้อตกลงในการพัฒนางานในฐานะรองผู้บริหารสถานศึกษา ตระหนักและเห็นความสำคัญสูงสุดด้านความปลอดภัยแก่ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษาได้อยู่อย่างปลอดภัยและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ การแก้ไขปัญหาเพื่อเร่งสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้แก่นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน วิธีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหาร และคุณภาพสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยมีการดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียนดังนี้ 1. การจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย มีการวิเคราะห์อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสภาพแวดล้อมทางอาคารสถานที่ เครื่องใช้ เครื่องกีฬา วัตถุที่เป็นอันตราย แล้วจัดสภาพแวดล้อมเหล่านั้นให้เหมาะสม เกิดความปลอดภัย มีการกำหนดบริเวณที่ปลอดภัย คือการที่โรงเรียนจะต้องกำหนดและจัดให้เด็กอยู่ในบริเวณที่มีความปลอดภัย เช่น บริเวณที่เด็กจะไปอยู่ จะต้องไม่ลับหูลับตาคน ไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ไม่อยู่ไกลเกินกว่าที่จะได้รับเสียงแจ้งเตือน มีการกำหนดห้องน้ำ ห้องส้วม เป็นสัดส่วนแยกชายหญิง และกำหนดวิธีการเดินทางไปกับโรงเรียนที่มีความปลอดภัย ข้อ 2 กฎเกณฑ์แห่งความปลอดภัย กฎเกณฑ์ที่โรงเรียนจะต้องกำหนดและให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของความปลอดภัย เพื่อป้องกันความเสี่ยงและอันตรายที่จะเกิดขึ้น เช่น กฎจราจร กฎระเบียบข้อบังคับความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆ การเล่นเครื่องเล่น การขี่จักรยานอย่างปลอดภัย การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย การปฏิบัติเมื่อเกิดไฟไหม้ ข้อ 3 วิธีการดำเนินงาน เรื่องการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัยและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จะใช้วงจร PDCA ในการบริหารงาน P Plan กำหนดนโยบาย D Do ดำเนินการตามนโยบาย C Check นิเทศกำกับติดตาม A Action ปรับปรุง พัฒนา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอน P Plan ศึกษาสภาพปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านคลองลาว โดยการจัดประชุม ระดมความคิดเห็นต่อสภาพปัญหา และการหาแนวทางการดำเนินงาน การพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการกำหนดนโยบายการพัฒนาสถานศึกษา และวางแผนจัดทำโครงการ ประสานความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานภายนอก การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ขั้นตอน D Do ครู บุคลากร และชุมชน ผู้รับผิดชอบปฏิบัติงานให้สอดคล้องตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ตามวิธีการ และปฏิทินดำเนินงานที่ได้วางไว้ ขั้นตอน C เช็ค แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อการนิเทศ ติดตาม และรายงานผลการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ การดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ขั้นตอน A Action นำผลการดำเนินงานที่ได้มาเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงและพัฒนาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง โดยวิเคราะห์ว่าปัจจัยใดที่ทำให้การดำเนินงานไม่สำเร็จในแผนงานที่ตั้งไว้ และการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จแล้วจะทำอย่างไรให้เกิดความยั่งยืน โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินงานในโรงเรียนดังนี้ 1. กิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียน ทางโรงเรียนขอความอนุเคราะห์จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์จากสำนักงานคุมความประพฤติจังหวัดจันทบุรี มาช่วยพัฒนาอาคารสถานที่ เก็บกวาดขยะ ขัดถูพื้น ตัดแต่งต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ในโรงเรียน 2. กิจกรรมรักษาความปลอดภัย เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาแทนการอยู่เวรของครู เมื่อมีคำสั่งยกเลิกการอยู่เวรของครูในสถานศึกษา ทำให้ทางโรงเรียนเพิ่มมาตรการมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเสี่ยงต่างๆ ในโรงเรียน และมีการขอความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจอำเภอนายาอาม มาติดตั้งตู้แดงบริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อให้ตำรวจตรวจตราความเรียบร้อยในเวลากลางคืน และประสานความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชลบ ในพื้นที่ในการดูแลความปลอดภัยของโรงเรียน 3. กิจกรรมติดตั้งและตรวจสอบถังดับเพลิง เพื่อป้องกันอันตราย เช่นอัคคีภัย มีการตรวจสอบถังดับเพลิงอยู่เป็นประจำเพื่อให้พร้อมต่อการใช้งาน โดยการเช็คแรงดันให้อยู่ที่จุดสีเขียว และต้องหมั่นคว่ำถังดับเพลิง เพื่อไม่ให้น้ำยานอนก้นตกตะกอน 4. กิจกรรมตรวจสอบความสะอาดของน้ำดื่ม และภาชนะใส่อาหารของโรงเรียน ตรวจสอบความสะอาดและความปลอดภัยของตู้น้ำดื่ม และภาชนะใส่อาหารกลางวัน มีการตรวจเช็คระบบเครื่องกรองน้ำดื่มของโรงเรียนเป็นประจำ ล้างทำความสะอาดตู้น้ำเย็นทั้งภายในและภายนอก และตรวจสอบระบบไฟฟ้าของเครื่อง จัดเก็บตัวอย่างน้ำดื่ม และภาชนะบรรจุอาหารด้วยวิธีการที่ถูกต้องเพื่อตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียที่อาจทำให้เกิดโรคทางเดินอาหารกับนักเรียน 5. กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. กิจกรรมป้องกันสัตว์ร้ายและพาหะนำโรค ปรับเปลี่ยนบริบทให้โล่ง โปร่ง สะอาด ไม่ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายและสัตว์พาหะนำโรค เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน มีการตัดแต่งต้นไม้ ทำความสะอาดพื้นที่ให้โล่งเตียน สะอาด มีการพ่นหมอกควันเพื่อไล่ยุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก 7. กิจกรรมสภานักเรียน อาสาจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนในการเดินทางมาเรียน และจัดระเบียบเส้นทางการเดินรถในโรงเรียน 8. กิจกรรมสุขาดีมีความสุข พัฒนาปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมให้พร้อมใช้งาน สะอาด และถูกสุขลักษณะ ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ 1. ครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองลาว 100% มีสถานศึกษาที่ปลอดภัย และมีสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 2. ครูนักเรียนและชุมชน 80% ให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามแผนและมาตรการที่วางไว้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข 3. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 80% ขึ้นไป เชิงคุณภาพ 1. โรงเรียนบ้านคลองลาว เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย และมีสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก พอเพียง อยู่ในสภาพใช้การได้ดี เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูและบุคลากรสามารถใช้จัดการเรียนรู้ได้จริง 2. ได้รับความร่วมมือจากครู นักเรียน และชุมชน ในการปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา 3. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้